Scatter มาสองแล้วนะ เอ้า โอ้โห โอ้โอ้โอ้ยังไง ยัง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องเหมียวสล็อตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Genie Wish นะ ปะ เริ่มกันเลยนะคะ เกมนี้นะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะ ปะ เกมนี้ไม่มีการซื้อฟีเจอร์นะคะ อยู่บนหน้าเกมฮิตเหมือนเดิมนะคะทุกคน มีทุนทั้งหมด สี่ร้อย บาทนะ มาดูซิว่า เอ้า เกมฮิตจะให้เราไหม เอ้า เกมนี้นะคะ ถ้าได้เข้า scatter นะ โอ้โห เอาบอกเลย เอา เอ มา เฮ้ย scatter มาสองแล้วนะ เอ้า วิดเชื่อมอย่างนี้ เออ โอ้โห เราจะมีสิทธิ์ มีโอกาสได้เข้า scatter กันอีกไหมคะ โอ้โห โอ้ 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 ยังไง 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 อื้อหือ scatter สอง เสียดายนะ เฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย แป๊บเดียว เอา มา ลดบิดนะคะ ลดบิดนะคะ เอ้ย จะจบแล้ว จะจบแล้ว อื้อหือ เอาให้สุด เอาให้สุด ได้มาอีก ยี่สิบสี่ บาทอะ เอา เอายังไงอะ scatter scatter มาไหม มาไหม ไม่มานะ เอา อะ เจมา เอาให้สุด เอาให้สุด โอเค จบกันไปแล้วนะทุกคนกับเกมจินนี่นะ แสดงว่าวันนี้นะคะน้องแบบแทบจะไม่มีลายแตกเลยนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ